เบื่ออุปกรณ์ทำความสะอาดหลายชิ้นไหมครับ ขอแนะนำเครื่องเป่าลม สามพัน วัตต์ ที่มาพร้อมฟังก์ชัน สอง in หนึ่ง เป็นทั้งเครื่องเป่าลมและเครื่องดูดฝุ่นในเครื่องเดียว พลังแรง ปรับความแรงลมได้ แถมฟรีถุงเก็บฝุ่น จบทุกงานทำความสะอาด รายละเอียดสินค้า พลังเป่าลมแรงสะใจ สามพัน วัตต์ เป่าฝุ่น เป่าใบไม้ เป่ารถ ให้สะอาดหมดจด ในรายละเอียดมีกล่าวถึงรุ่น ZhiPU หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ด้วย แต่รุ่นนี้เน้นกำลังไฟ สามพัน วัตต์ครับ สอง ฟังก์ชันในเครื่องเดียว เป็นทั้งเครื่องเป่าลมพลังสูง และเครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์ ฟรีถุงเก็บฝุ่น พร้อมใช้งานดูดฝุ่นทันที ปรับแรงลมได้ ควบคุมความแรงลมได้ตามต้องการ เหมาะกับทุกงาน รอบหมุนสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน อาร์ พี เอ็ม พลังลมต่อเนื่อง ทำความสะอาดได้อย่างรวดเร็ว อัตราการไหลของอากาศสูง สองจุดสาม ลูกบาศก์เมตรต่อนาที เป่าและดูดได้ปริมาณมาก ใช้งานได้หลากหลาย ทำความสะอาดบ้าน รถ กำจัดขนสัตว์เลี้ยง ใบไม้ในสวน เวิร์กช็อป ฝุ่นคอมพิวเตอร์ และซอกมุมต่างๆ ทำไมต้องเลือกร้าน มีสินค้าในสต็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งทันที จัดส่งรวดเร็ว ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังสั่งซื้อ ประกันคุณภาพ มั่นใจในสินค้า บรรจุภัณฑ์ปลอดภัย สินค้าถึงมือคุณอย่างสมบูรณ์ ให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว ด้วยเครื่องเป่าลม สามพัน วัตต์ สอง in หนึ่ง คุ้มค่า ใช้งานได้หลากหลาย พลังแรง สั่งซื้อเลย
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ